คติธรรมประจำวันนี้ขอกล่าวคำว่า จะพูดอะไร ควรคิดให้ดีก่อน เพราะความรู้สึก คนเรา ถ้ามันเสียไปแล้ว มันเอาคืนกลับมาได้ยาก นะครับ ก็ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ บ่ายๆก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ขออนุญาตรีวิวแบบ สั้นๆนะครับ ไม่เกิน10นาที นะครับ เพราะว่าคลิปปัจจุบันนี้ผมก็ จะเน้นกระชับเวลา ให้มากขึ้นนะครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ได้ใจความ นะครับ เอาละนะครับ ก็ขออนุญาตนำมีดพับในตำนานของหลวงพ่อเดิม บางคนไม่เคยพบไม่เคยเจอ เลยนะครับ ทักผมมาว่า มีดอย่างนี้ หลวงพ่อเดิมมีด้วยเหรอโอ้โห นะครับ มีนะครับก็ต้องตอบงี้ว่ามี นะครับ เพราะว่า หลวงพ่อเดิมถือว่า เป็นเจ้าตำรับเทพสตราเบอร์หนึ่งของเมืองไทย นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็มีหลากหลาย นะครับ ตามที่ บางคนก็ชินตาบางคนก็ไม่ชิน นะครับ เพราะนั้นเล่มนี้นะครับก็ถือว่า เป็นมีดพับในตำนานของหลวงพ่อเดิมนะครับ ใบมีด ก็เหมือนกัน กับมีดด้ามงา ฝักไม้ด้าม ไม้ฝักไม้เหมือนกันล่ะครับ แต่อันนี้ เป็นมีดพับนะครับ สามารถที่จะพับเก็บแล้วก็ สวมเข้าไปในปลอกมีดได้นะครับเนี่ย ก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นะครับเนี่ย พบเจอได้น้อยหายากเหมือนกันนะครับ เนี่ย นะครับ ปอกของเขานะครับ จะ เป็นเหมือนด้ามกลมๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็รัดด้วยแหม เหมือนกันกับมีดทั่วไปนะครับ เนี่ยเป็นแหม9เส้นนะครับ ปิด ทั้งสองด้านนะครับ เนี่ย นะครับ สวยงาม แล้วก็พกสะดวกมากๆเลยนะครับเนี่ยมีที่ห้อยด้วย นะครับ เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นของแปลกนะครับบางคนก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับเพราะนั้นก็ ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันประกอบในการพิจารณา นะครับนี่ส่วนภายนอกของมีด นะครับสวยงามมากๆเลย ฝักเป็นไม้พยุงนะครับ นะครับนี่ถ้าดูอย่างนี้บางคนก็ไม่รู้จักเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องชักออกจึงจะรู้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนี่ย ถ้าชักออกแล้วจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ มีณซ่อนหัวแล้วก็ มีตัวอุนะครับ แล้วก็เป็น คล้ายๆกับพระปิตานะครับ ตอกพระคาถานวหรคุณ9นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็ ไปกลับนะครับเป็นนวหรคุณ9เหมือนกัน สวยงามมากๆนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยตรงนี้กดตรงนี้จะกระดกมาเห็นเลยนะครับเนี่ย ใบมีดสวยมากๆนะครับเนี่ย แล้วมีดเล็กอย่างนี้ นะครับ ไม่ค่อยมีรอยจานนะครับแต่เล่มนี้ มีจาน เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับเนี่ย ใบมีดสวยนะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นนาคนะครับเนี่ย สวยงามมากๆนะครับ นี่อีกด้านเป็นอสังวิสโลปุผะ ปุสะนะครับนี่ชัดเจนมากๆเลย นะครับ นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่พบเจอได้น้อยหายากนะครับ แล้วก็ ราคาถือว่าแตะต้องได้นะครับแต่จริงๆแล้ววัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ก็ถือว่าประเมินราคาไม่ได้เช่นกันนะครับ เจ้าของรักมาก ราคาก็ย่อมแพงนะครับ เนี่ย เหมือนเล่มนี้นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้อง ความรู้สึกผมก็รู้สึกว่ารักมาก <laughs> เหลือเกินนะครับราคาก็ค่อนข้างจะนะครับสูงนิดหนึ่งก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับนี่แหละเมื่อเรามีความรักมีความศรัทธานะครับบารมีของครูบาอาจารย์ เราหวงเราแหนนะครับ ก็ เรารู้คุณค่านะครับ ราคาก็ ธรรมดานะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ในแต่ละวันนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แน่นอนนะครับเมื่อได้วัตถุมงคลมานะครับก็จะมารีวิวให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นวิทยาทาน นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจ อยากเช่าบูชาก็ลองทักมานะครับถ้า มีโอกาสได้พูดได้คุยได้ทักกันนะครับ ก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับมีแต่ละเล่ม นะครับเพราะว่าวัตถุมงคล มีก็ถือว่าแบ่งปันกันนะครับ ด้วยบารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับ เมื่อเรามีความรักมีความศรัทธา นะครับ ปาฏิหาริย์ก็ย่อมเกิดนะครับนี่แหละวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็ตรงข้ามเหมือนกันนะครับถ้าไร้ศรัทธาก็ ไร้ปาฏิหาริย์เช่นกัน นะครับปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นต้องประกอบไปด้วยความศรัทธาแล้วก็คุณงามความดี นะครับนี่แหละ นะครับวันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับอย่างน้อยก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับวันละคลิป2คลิปแล้วแต่จังหวะโอกาส นะครับ ก็แฟนคลับทุกท่านนะครับบางทีก็ติดตามผมมาอย่างยาวนานมากนะครับ บางทีบางท่านดูมาก็เพิ่งตัดสินใจที่จะ แบ่งปันไปก็มีนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ ไว้วางใจนะครับอุดหนุนซึ่งกันและกัน นะครับผมก็ได้มีกำลังใจ ที่จะไปเสาะแสวงหามาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เนี่ย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเป็นการรีวิวแบบไปเร็วมาเร็วนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์นะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ